บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนมโมโพธิสัตตุอาคัรติมายะอิติภควานมโมโพธิสัตตุอาคัรติมายะอิติภควานโมโพธิสัตตุอาคัรติมายะอิติภควาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปทะเลโพธิคะเลตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมธาเนนาพวันตุปูชิตาโสตทิ้งกโรนเตทาวิหาละมันทะเลเทราจะมัชานวกาจะพิกโวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสกา ขามาจากเทสานิขามาจากอิสราสัปปานภูตาสุนิตาพระวันตุเตชราผู้ชาเยปิจจอันธาสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกัโรนตุสังขยังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทธาจะปุกลาสังโคโหตุสมัคโวะอัฐายาจะหิตายาจะอามหละกขตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทถิงสัมปาปุเนยามะธรรมเอริยาปเว เวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเรเทโวปวัตสตูวุธิภาวายาสตานังสมิธทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกัปัตตาจะนิทุคขาพยาบตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาห้นตุสเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทิยาทานังททันตูสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพาภาวนาพิละตาห้นตูขัดชันตูเทวตาคาตาสุมังคลัคาถาโหตูสัพพังสุมังครังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพผู้ นานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรัโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพ e, no? ังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสับพสโ สัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะาลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะาลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะาลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะารักขังพันธามิสัพ โสสัพเพพุทธาพลรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนัลักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภะปัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนัลักขังพันธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาทยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้องกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายัย ขออนิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วคกร่ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้ โหลดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเสรีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งอมุเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุปการเทิน